นกนะคะ ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้ว กำลังพอดีคำเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่เต้าหู้ไข่นะคะ ลงไปในซุปที่เราเตรียมไว้ มาแล้วค่ะ กรรมการกิตติมศักดิ์ของดิฉัน เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะสองสาวโฟมดนะคะ ใส่เต้าหู้แล้วก็ใส่แฮมนะคะ อันนี้เราใส่หมูลงไปได้เลยใช่ไหมคะเชฟ คือเราเมื่อเราทำน้ำซุป ที่ที่เออดิฉันไม่เรียกว่าทำสิผสมน้ำซุปอ่าผสมน้ำซุปเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่เต้าหู้นะคะ ใส่แฮม แล้วก็ใส่หมูที่เราได้หมักแล้วก็ปั้นกันไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปได้เลยค่ะ ตั้งไฟที่ สิบ นาทีนะคะ แรงสุดหรือเปล่า ตั้งไฟแรงสุดนะคะถึง สิบ นาทีด้วยกันนะคะ แล้วเราก็จะได้กับซุปมิโซะนะคะ หมู ซุปเอ่อหมูแฮม ซุปมิโซะหมูแฮม แบบนี้นะคะ มันเหมาะมากๆสำหรับผู้หญิงที่กำลังเริ่มที่จะทำอาหารหรือว่าผู้ชายที่อยู่บ้านคนเดียว และไม่มีคนทำอาหารให้นะคะ เมนูง่ายๆนะคะสไตล์เชฟตั๊กของเรานะคะที่คุณสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะสำหรับบ้านที่มีพื้นที่จำกัด หรือว่าบ้านที่มีอุปกรณ์ทำครัวน้อยนะคะ เพียงเรามีแค่ไมโครเวฟนะคะเครื่องเดียว แล้วก็มีวัตถุดิบที่เราสามารถหาซื้อได้นะคะ ตามร้านสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป ตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตามตลาดนัดก็ได้นะคะ ส่วนผสมต่างๆ เครื่องปรุงต่างๆนะคะ ก็หาได้นะคะ ตามหลังบ้านของเราในครัวของเราลองไปรื้อๆคุยๆดู ขาดเหลืออะไรยังไงก็ไม่เป็นไรเนี่ยเพราะว่ารสชาติของมิโซะเนี่ยมันจะให้ความกลมกล่อมอยู่แล้ว ใช่ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเชฟเพื่อรอเวลากันก่อนดีกว่าค่ะ อยากให้เชฟสอนแบบว่าอยากให้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
อยาก
บอกกับคนที่กำลังเริ่มทำอาหารแล้วทำอาหารเท่าไหร่ก็ไม่อร่อยสักที อย่างหนูเนี่ยหุงข้าวไม่เคยไม่เคยกินได้พอดีเลย ไม่แข็งไปก็แฉะไป อยากจะบอกว่าให้กำลังใจคนที่กำลังเริ่มทำอาหาร แล้วก็มีแนวคิดดีๆสำหรับคนที่กำลังหัดทำอาหารให้แบบ ฮึดขึ้นมาทำ ค่ะ
สำหรับคนที่เอ่อเริ่มทำอาหารหรือว่ายังไม่มีทักษะพื้นฐานในการทำอาหารเอ่อในบ้านหรือว่าอาหาร
ค่ะ
บอกคุณแม่คุณแม่พาไปเรียนนะเชฟเขาเปิดโรงเรียนโรงเรียนสอนทำอาหารในไทย
ที่แบบ คือมันหลักการของมันก็คือง่ายๆครับ อย่างคือถ้าเราเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับพวกเอ่อวัตถุดิบต่างๆแล้วก็
อยากทำเป็นบอกคุณแม่ให้แม่พาไปเรียน
วัตถุดิบต่างๆแล้วก็คุณภาพของเนื้อของผักอะไรต่างๆที่ที่ที่ในการใช้เวลาในการทำให้มันสุกหรืออะไร
ค่ะ
ส่วนรสชาติของมันก็คือเราสามารถปรุงแต่งได้ ตามตามใจชอบก็ก็
อืม
ถ้าไม่มีถ้าไม่มี basic พื้นฐานก็เราก็หาแหล่งความรู้อะไรที่จากลองพื้นจากปัจจัยพื้นฐานจากทาง โซเชียลต่างๆได้หรือว่าจากจากผู้รู้อะไรประมาณเนี้ยฮะเพื่อเพื่อให้เป็นพื้นฐานแรกแรกเริ่มแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆมาปรับแต่งปรับปรุง
อ๋อ
รสชาติหรือว่าสีสันหรือว่าคุณภาพ เอ่อต้องถามตัวเองว่าเราต้องการแบบไหน
อ๋อ
ต้องการรสชาติที่แบบไหนต้องการหน้าตาอาหารหรือว่าวัตถุดิบแบบไหนต้องการทานอะไรแล้วก็เราก็มาปรับปรุงประยุกต์กับในในในส่วนที่เราต้องการ
อื
เออมันจะแตกต่างจากการทำเพื่อเพื่อพาณิชย์หรือว่าค้าขายอยู่
ม อ๋อค่ะ
ครับ
ก็คือเรานะคะสามารถปรุงได้เรียกว่าแบบชอบทานรสชาติแบบไหนก็เน้นไปทางนั้นเพียงแค่รู้วิธีทำให้ไอ้วัตถุดิบที่มันดิบอยู่ ให้มันสุกแค่นั้นเองนะคะสำหรับการเริ่มทำอาหารแบบง่ายๆนะคะสไตล์เชฟเช่นค่ะ มาม่านะคะหากเราชอบกินเค็มค่ะเราใส่น้ำปลาลงไปได้นะคะเพิ่มเติม ขั้นตอนการทำให้สุกก็ง่ายนิดเดียวค่ะโดยการเปิดน้ำร้อนนะคะใส่ลงไปในเส้นมาม่านี่ก็คือขั้นตอนง่ายๆนะคะเป็นแนวคิดเป็นแบบว่าอาอธิบายให้เห็นภาพประมาณนั้นนะคะหมูมันก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แค่ให้ทำให้มันสุกค่ะแต่ก่อนที่จะทำให้มันสุกเราชอบกินหมูรสชาติแบบไหนแล้วก็ใส่รสชาตินั้นไป แล้วก็ทำให้มันสุกนะคะนั่นก็ทานได้เก่งเนอะหนูก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยหนูก็ทำให้ข้าวสุกได้นะคะแต่มันสุกจนเกินไปทุกทีเลย หุงข้าวยังไงไม่ให้ข้าวแฉะคะเชฟ เชฟ
คือมีเทคนิคง่ายๆฮะการหุงข้าวสมมุติว่าคือในชีวิตประจำวันในบ้านหรือในคอนโดหรือ
ค่ะ
ในที่พักอย่างเงี้ย คือ เราใช้หม้อหุงข้าวใช่ไหมฮะแล้วที่แบบขนาดเล็กหลักการง่ายๆคือว่าน้ำคือเวลาเราวัดวัดวัดอัตราส่วนของข้าวกับน้ำเนี่ยคือเราคือใช้ basic พื้นฐานง่ายๆคือไม่มีอุปกรณ์อะไรก็ใช้นิ้วจิ้มเข้าไปตรง
จิ้มจิ้มไปบนข้าวนี่อันอันนี้หนูไม่เข้าใจมากจิ้มไปบนข้าวหรือจิ้มไปปุ๊บใต้หม้อคะ
บนข้าวที่ใช่ฮะ ครับก็คือ ก็เอาง่ายๆคือว่าวัดระดับข้าวจากจากพื้นหม้อขึ้นมาแล้วก็วัดระดับ
อ๋อ
ระดับระดับระดับหม้อจากพื้นจากระดับหม้อขึ้นมาอยู่ที่ข้าวแล้วก็วัดจากข้าวขึ้นมาสู่ระดับน้ำให้เท่ากัน
อ๋อวัด อ๋อนั่นก็คือว่าเอาจิ้มลงไปปุ๊บถ้าข้าวมิดมือเราอยู่ที่เท่านี้
ครับ ใช่ฮะ
เราก็เอามือเท่านี้วางไว้บนข้าวและให้น้ำขึ้นมาถึงเท่านี้
วัดจาก บนข้าว อยู่ใช่ฮะ
เออโอเคนะคะเดี๋ยววันนี้หนูจะกลับไปลองทำนะคะคุณแม่ก็บอกหนูว่าเอามือวางไว้สิแล้วก็
ครับ ง่ายๆฮะ ครับ
ใส่น้ำให้ท่วมมือ
ให้ท่วมหลังมืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่หารู้ไหมคะว่าข้าวมันเป็นมวลสารที่สามารถแทรกผ่านนิ้วมือของเราได้
ครับ
วางลงไปค่ะใส่น้ำพุกนะคะน้ำล้นขึ้นมาบนมือนะคะพอไปหุงปุ๊บแฉะตลอดเวลาใส่น้ำน้อยข้าวก็แข็ง
เพราะว่าบางทีคืออย่างอย่างข้าวเวลามันเยอะขึ้นมาใช่ไหมเราก็ระดับน้ำเท่าเดิมคือท่วมหลังมืออย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือแต่ถ้าระดับพอข้าวน้อยอย่างเงี้ยน้ำก็ยังท่วมหลังมืออยู่เพราะฉะนั้นคือปริมาณน้ำกับข้าวมันจะไม่ balance กัน
อ๋อ
ครับมันก็จะเกิดอาการที่บางครั้งก็คืออย่างข้าวที่มันแข็งเกินไปมันก็จะดิบเลยข้าวที่มันอ่อนเกินไปมันก็จะแบบเละไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ แล้วก็เบสิกง่ายๆนะคะที่เราสามารถนำไปทำกันได้นั่นคือการวัดระดับนิ้วนะคะจากการหุงข้าวนั่นเอง อีกหนึ่งเมนูหนึ่งเลยดีกว่าที่คนเนี่ย บอกว่าทำยากมากๆไม่สามารถทำมาเองได้ ฉันรู้จักปลาซาบะไหมคะ
ครับผม
ใช่ปลาซาบะนี้เป็นปลาที่แบบว่าทำความสะอาดยากแล้วก็มีกลิ่นที่แรงมาก
ครับ ครับผม
ใช่เพราะว่าหนูเคยเอามาลองแล้วค่ะ กินตลบอบอวนทั่วครัวไปสามวันเลยนะคะไปค้างอยู่ในท่อ อยากให้เชฟนะคะบอกทริคถึงวิธีการทำปลาซาบะ เพราะว่าเราเห็นตามร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะปลาซาบะเนี่ยเมนูหนึ่งเนี่ยหลายร้อยบาท แต่ต้นทุนของปลาซาบะจริงๆเนี่ยตัวละไม่กี่สิบบาทเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเกิดเราอยากซื้อมันกลับมาทำเองแบบนี้แล้วจะมีการทำมันยังไงให้แบบว่าไม่มีกลิ่นคาว
ครับทริคง่ายๆครับของปลาปลาทะเลกับปลาน้ำจืดเนี่ยก็จะมีเอ่อแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีเอ่อความคาวหรือว่ากลิ่นของมันที่แตกต่างกันออกไป
ค่ะ
อย่างปลาอย่างจำพวกปลากระพงปลาสวะพวกนี้จะมีกลิ่นกลิ่นที่ที่แรงแต่ทริคของมันคือไม่ยากครับผม
ใช่
ง่ายๆก็คือน้ำเกลือผสมน้ำมะนาว
น้ำเกลือผสมน้ำมะนาว
ครับ ครับน้ำเกลือผสมมะนาวผสมทิ้งไว้ก็คือผสมทิ้งไว้ข้างนอกแล้วขณะที่เรากำลังแบบทำปลาอยู่
ค่ะ
แล้วก็ต้องการเนื้อส่วนไหนเราล้างปลาเสร็จเอาทุกอย่างออกแล้วก็เราก็แล่เนื้อปลามา แล้วก็เอามาแช่ในน้ำคือแช่ในน้ำที่เราน้ำเกลือกับน้ำมะนาวที่เราเตรียมไว้หนึ่งนาที
อ๋อหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีแล้วก็เอาขึ้นมา เพราะว่าหนึ่งเกลือกับมะนาวเนี่ยจะไปช่วยชะล้าง
ค่ะ
เมือกปลาที่อยู่ในเนื้อปลาเพราะว่าเนื้อปลาจะมีเมือกออกขับออกมาตลอดเวลาครับ
อ่าใช่ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ก็วิธีทำปลานะคะง่ายๆเลยสำหรับปลาที่กลิ่นแรงอย่างซาบะหรือว่ากระพงนะคะก็ใช้แค่น้ำเกลือผสมกับน้ำมะนาว แค่นั้นเองเกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่ได้เสียบปลั๊ก
ตายแล้วไฟไม่ได้เสียบนะคะ เราก็คุยกันมาตั้งนาน น่ารักมากเลยค่ะดิฉันหน่วงเวลานะคะเพื่อจะได้กลิ่นดิฉันก็แปลกใจค่ะว่าทำไมรอบนี้ฉันไม่ได้กลิ่นหอมของน้ำซุป ปลั๊กไม่ได้เสียบนะคะ น่ารักมากนะคะ ไม่เป็นไร ทุกอย่างนะคะผิดพลาดกันได้ หนูให้อภัยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่งค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เมื่อเรานะคะเสร็จสรรพอย่าเดินทวนเมนูให้ดีกว่า อ่าทวนนะคะ อันนี้คือหมูแฮมนะคะในซุปมิโซะนั่นเอง วิธีทำเนี่ยง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่คุณมีวัตถุดิบ ตาม ดังนี้อ่าดังนี้นะคะหนึ่ง หมูค่ะ หมูสับสองนะคะแฮม แฮมแบบไหนก็ได้นะคะสามแครอทค่ะ และสี่นะคะผักโรยหน้านะคะสีต่างๆที่จะสามารถใส่ลงไปในในซุปของเราได้นะคะ แล้วก็ห้าเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือซอสมิโซะซอสมิโซะหาได้จากไหนคะหาได้จากซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยค่ะ เดินไปถามพนักงานฝ่ายขายเลยบอกว่าอยากได้ซอสมิโซะสักขวดหนึ่งนะซอสมิโซะนั่นคือซอสถั่วเหลืองใช่ไหมคะซอสถั่วเหลืองของญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งกลิ่นลักษณะกลิ่นของเขาเนี่ยจะ ไม่ค่อยเหมือนซอสปรุงรสบ้านเราใช่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเมื่อเราได้หมูมา เราก็เอาหมูนะคะมาใส่น้ำตาล ใส่เกลือนะคะใส่พริกไทยนิดหน่อยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่แครอทที่เราหั่นเป็นเต๋าไว้นะคะลงไป แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะลักษณะ แบบนี้นี่ลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้ก้อนกลมๆแบบนี้แล้วนะคะเราก็นำน้ำเปล่าใส่ภาชนะที่เราจะทานกันใส่น้ำเปล่านะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ซอสมิโซะลงไป แล้วเชฟก็ใส่น้ำตาลกับเกลือปรุงรส จากนั้นเราก็ใส่เต้าหู้นะคะใส่หมู ใส่ผักที่เราเตรียมไว้เนี่ยที่เราจะรับประทานคู่กันอ่าใส่แฮม แล้วก็นำเข้าไมโครเวฟเลย ตั้งไปที่ไฟแรงสุด สิบ นาทีนะคะ ก็จะได้กับซุปมิโซะแสนอร่อยนะคะฝีมือเราที่จะชอบรสชาติแบบไหนก็ add กันเข้าไปเองเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเชฟอีกสักนิดนึงแล้วกันสำหรับ โรงเรียนสอนทำอาหารนะคะ เพราะว่าได้ข่าวว่าเชฟเนี่ยมีโรงเรียนสอนอาหารของตัวเองด้วย ค่ะ อยากทราบถึงที่ตั้งแล้วก็คอร์สเรียนแล้วก็คนที่ไม่มี basic ใดๆเลย ไม่รู้อะไรเลยจะสามารถเรียนได้หรือเปล่า
ครับก็คือ โรงเรียนของเราก็ตั้งอยู่ที่หนองแขมนะครับเพชรเกษมหกสิบเก้าแล้วก็
ค่ะ
เหมาะมากสำหรับผู้ที่เริ่มทำอาหารหรือว่าต้องการต่อยอดความรู้ทางอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยจีนยุโรปหรือว่าเบเกอรี่เราก็จะมีเชฟเฉพาะทางในการนำเสนอรูปแบบใหม่ๆรวมทั้งพื้น
ค่ะ ค่ะ
basic พื้นฐานที่มีอยู่เดิมอยู่แล้วแล้วก็
อืม
สำหรับคนที่จะต้องการต่อยอด คือในการทำอาหารหรือว่าเพื่อพาณิชย์หรือว่าทำเพื่อที่จะ เอาไว้ปรุงอาหารเองในบ้านอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
เราก็จะคือมี มีการที่แบบว่าแนะนำแล้วก็เสนอสอนในเรื่องของตั้งแต่ ตามที่แบบคือพื้นพื้นฐานที่ที่มีอยู่ของแต่ละคนที่เข้าไป
อ
ส่วนคอร์สการเรียนเริ่มต้นที่สองพันห้าร้อยบาทต่อสามเมนู
ืม ค่ะต่อสามเมนู
ก็คือต่อสามเมนูก็คือมีเมนูให้เลือกเลือกหลายสิบเมนูให้เลือก
คือเลือกอะไรก็ได้
ได้ใน
อ๋อ ถ้าเกิดอยากทำเมนูไหนเนี่ยก็เลือกมา
ครับ
แล้วเราก็จะสอนตั้งแต่
ครับ
วัตถุดิบ
ตั้งแต่วัตถุดิบนั่นคือต้นทริคต่างๆของผักของ วัตถุดิบคือของสดอะไรต่างๆก็คือจะมีทริคมีอะไรของมันการใช้ไฟกำลังไฟแล้วก็ช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมของแต่ละวัตถุดิบที่เราที่ที่มีอยู่
ค่ะ อืม
ก็จะก็จะตั้งแต่ทริคขึ้นไปเล็กๆน้อยๆจนเล็กๆน้อยๆที่รายละเอียดที่
ค่ะ อ๋อ
แบบเล็กน้อยแต่มันก็สำคัญ
ใช่อ่า
อ่าเพราะว่าก็คือเหมือนงานศิลปะชนิดหนึ่งเหมือนกัน
นี่การทำอาหารก็คือศิลปะเหมือนกันนะคะเป็นเสน่ห์ปลายจวักอย่างหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเชฟของเรานะคะได้เสน่ห์นี้ไปเต็มๆเลยค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะทำมากี่เมนูนะคะหนูก็ได้ลองชิมทุกเมนูแล้วก็อร่อยมากติดใจนะคะจนต้องติดสินบนเชฟบอกว่าหนูอยากกินปลาอีกเอาปลามาให้หน่อยได้ไหมเชฟบอกหนูว่าได้ครับเดี๋ยวผมไปซื้อให้วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะเจอกัน หนูก็ยังไม่ได้ปลาของหนู <laughs> แอบเมาส์ล้อเล่นนะคะเชฟบอกไม่เป็นไรแต่ว่าบนเขียงเนี่ยมีมีด <laughs> แล้วก็มีผู้ช่วยนะคะยืนนะคะเป็นสี่กุมารนะคะแต่วันนี้กุมารมาคนเดียวนะคะทะมึงทึงอยู่ด้านหลัง แซวเขาโดนหนูแซวทุกวันเลยค่ะเขาก็ไม่โกรธนะคะเขาก็ยิ้มอย่างเดียวนะคะไม่รู้ว่าในใจนี่เรียกชื่อคุณพ่อหนูอยู่หรือเปล่าเขาไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่เขาก็ยิ้มให้หนูนะเจอทักเจอกันทักทายกับเขาได้นะคะสามารถเดินไปนะคะลูบหลังกันได้สวัสดีเชฟอย่างเงี้ยสวัสดีครับผู้ช่วยอย่างงี้ได้ใช่ไหมคะ เชฟทำไมทำกับข้าวเก่งจังอย่างเงี้ยเชฟบอกว่าผมไม่มีคนทำให้ <laughs> ผมชีวิตผมต้องพึ่งตัวเองผมเลยทำกับข้าวเก่งอย่างนี้ใช่หรือเปล่าคะเออนั่นน่ะสิทำไมทำไมเชฟถึงชอบทำกับข้าวหนูอยากรู้จัง
เอ่อจริงๆแล้วคือขอทำความเข้าใจนิดนึงว่าคนที่จะทำกับข้าวเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแม่ครัวใช่ไหมฮะจริงๆแล้วคือ
ค่ะ
ผู้ชายเนี่ยคือทำกับข้าวก็คือจริงๆแล้วคือผู้ชายกับผู้หญิงมีอัตราส่วนที่เท่ากันเพราะฉะนั้นคือว่าไม่ว่าเราจะเป็นเด็ก
อืม
ผู้ใหญ่หรือว่า เพศหญิงเพศชายสามารถที่จะทำงานศิลปะแขนงนี้ได้ทุกคน
ใช
ขึ้นอ่ยู่กับว่าเราเราชื่นชมแล้วก็เรารักที่จะทำมัน
หรือเปล่า
หรือเปล่า
อืมแล้วใครที่ชอบทำอาหารนะคะเมนูแบบนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะที่สามารถทำได้ในเวลาที่ไม่นานเลยนะคะตอบโจทย์กับชีวิตที่เร่งรีบนะคะในสังคมตอนนี้